ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พาคุณมาดูโครงการทาวน์โฮมใหม่ล่าสุดในเครือ Quality House แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า BTS ด้วย ถูกต้องแล้วค่ะ ที่นี่คือ คาซ่าซิตี้กัลปพฤกษ์สาทรนั่นเอง โดยทำเลที่ตั้งจะอยู่ในถนนกำนันแม้นนะคะ ในช่วงระยะที่ห่างจากแยกถนนกัลปพฤกษ์เพียงแค่ 700-800 เมตรเท่านั้นเอง และเราก็ทราบกันดีค่ะว่าตัวถนนกัลปพฤกษ์เนี่ยเป็นเส้นทางที่เชื่อมตรงกับถนนราชพฤกษ์แล้วก็สะพานสาทรได้ด้วย และในส่วนของ BTS นะคะ ห่างออกไปสักประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เลือกได้เลยค่ะ จะเป็น BTS วุฒากาศ หรือว่า BTS บางหว้า โดยเฉพาะในส่วนของบางหว้านะคะ ในอนาคตอีกไม่นานปี 2563 นี้นี่เอง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน หัวลำโพงบางแค ก็จะเข้ามาให้ใช้บริการเพิ่มเติมอีก 1 สาย และตัวถนนกัลปพฤกษ์เนี่ยแหละค่ะ เป็นศูนย์รวมสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนเลย ก่อนเข้าบ้านแวะซื้อข้าวของได้เลยค่ะ มีทั้งโลตัสแล้วก็แมคโครด้วยสะดวกสบาย ขึ้นชื่อว่า Quality House พื้นที่ส่วนกลางได้มาตรฐานอย่างแน่นอนค่ะ มีทั้ง Club House ที่ออกแบบได้อย่างสวยงามนะคะสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือ มี fitness room มีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่น และนอกเหนือไปกว่านั้นค่ะ ส่วนของความปลอดภัยที่นี่ถือว่า advance ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยว นั่นก็คือนอกจากรปภ.กับกล้อง CCTV รักษาการตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว ที่นี่เข้าออกด้วยระบบที่เรียกว่า Easy Pass ค่ะ นั่นก็คือการ์ดที่ควบคุมไม้กระดกระยะไกล เพราะฉะนั้นมาถึงปุ๊บก็ไม่ต้องแตะบัตรให้เสียเวลา และนอกจากนี้ในบ้านทุกหลังระบบสัญญาณการขโมยติดตั้งเอาไว้ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้วย พื้นที่ของโครงการทั้งหมดมีประมาณ 29 ไร่นะคะ ก็จะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นที่หน้าตาโมเดิร์นสวยงามแบบนี้เลย ทั้งหมด 256 ยูนิตค่ะ แล้วก็ขนาดที่ดินแปลงย่อยแต่ละแปลงจะเริ่มต้นจากประมาณ 17 ตารางวานะคะ แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือหน้ากว้างของบ้านแต่ละหลัง 5.7 เมตร โอ้โห กว้างมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจอดรถ 2 คันได้แบบหลวมๆ สบายๆ เข้าไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ เข้ามาดูพื้นที่ภายในบ้านทาวน์โฮมของคาซ่าซิตี้กัลปพฤกษ์สาทรค่ะ บรรยากาศแรกเลยคือปลอดโปร่งจังทาวน์โฮมที่นี่ เพราะว่าด้วยความที่หน้ากว้าง 5.7 เมตรแล้วนะคะ floor to ceiling ความสูงถึงฝ้าเพดาน ของชั้นล่างนะคะ 2.7 เมตร แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่ แล้วส่วนด้านข้างห้องนี้ห้องมุมห้องริม เพราะฉะนั้นก็จะได้หน้าต่างด้านข้างเพิ่มเข้ามาอีก ส่วน space พื้นที่ข้างล่างนะคะ เปิดเป็น Open Plan ให้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาอยู่อาศัยจริง เราก็สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าจัดวางฟังก์ชันใช้สอยได้อย่างเต็มที่ ด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับ pantry ใส่ไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้ แต่ว่าทีเด็ดของบ้านหลังนี้ก็คือลานซักล้างด้านหลังค่ะ นี่ทาวน์โฮมของที่นี่ทุกหลังนะคะ วางโครงสร้างในส่วนของลานซักล้าง ตอกเสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน เพื่อรองรับการต่อเติมหรือว่าปรับปรุงของคุณในอนาคต นี่ค่ะ ไอเดียที่เขาตกแต่งให้ดู เดี๋ยวขึ้นไปดูต่อ โอ้โห ช่องแสงตรงนี้ทำให้ลืมโถงบันไดมืดๆของทาวน์โฮมทั่วไปเลยค่ะ ได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ได้ทั้งความปลอดภัยเวลาก้าวขึ้นลง อุ้ย มีตรงนี้ด้วย บนหลังคาก็ยังมีช่องแสงที่ส่องตรงลงมาได้ด้วย โอ้โห เยี่ยมจริงๆ พื้นที่บนชั้น 2 ค่ะ 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำส่วนกลาง พามาดูห้องแรกก่อน เพราะว่านี่คือ Master Bedroom แล้วก็ผนังของห้องเป็นกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่มากๆ หน้าต่างตรงนี้เปิดได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน floor to ceiling ของ Master Bedroom ดันขึ้นไปได้สูงสุดถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ยังไม่หมดค่ะ นี่พื้นที่ตรงด้านนี้กั้นเป็น walk-in closet ก็ได้ จะ built-in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้ก็ได้เก็บของได้เพียบ แล้วก็ความพิเศษของ Master Bedroom ก็คือต้องมีทางเข้าห้องน้ำโดยตรง เห็นไหมคะ สะดวกสบายสำหรับการใช้งานส่วนแห้งแล้วก็ส่วนเปียกมีครบ การออกแบบทาวน์โฮมของคาซ่าซิตี้กัลปพฤกษ์สาทรมีหลายส่วนเลยนะคะ ที่ทำให้เราเข้ามาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะอยู่อาศัยได้อย่างสะดวก แล้วก็สบายมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นช่องแสงที่รับแสงจากบนหลังคาเข้ามาที่โถงบันได หรือว่าโครงสร้างของลานซักล้างด้านหลัง ที่ตอกเสาเข็มเท่ากับตัวบ้าน รองรับการต่อเติมในอนาคต แก้ปัญหาบ้านร้าวบ้านทรุดที่เราเคยเห็นในทาวน์โฮมทั่วๆไป ระบบท่อน้ำยากำจัดปลวกใต้ดิน เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ไฟเป็น LED ทั้งหลัง รวมทั้งส่วนที่เราอาจจะมองไม่เห็น นั่นก็คือฉนวนกันความร้อนที่อยู่บนฝ้าเพดาน หนา 3 นิ้ว ใต้หลังคามีช่องระบายอากาศทำให้อากาศภายในบ้านของเราเนี่ยถ่ายเทได้ดีขึ้น นี่จึงเรียกว่าบ้านที่หายใจได้ค่ะ ยังไงต้องเข้ามาดูด้วยตัวของคุณเอง ยังมีข้อดีอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับทาวน์โฮมที่นี่คาซ่าซิตี้กัลปพฤกษ์สาทรอ้ออยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า BTS ด้วย ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ